สวัสดีครับผมวันนี้เรากับน้องโทรเฟียนะครับเด็กหาดใหญ่พามาเที่ยวตลาดเห็ด
ค่ะ
ไอ้นี่ก็คือเห็ดคันตะเลนหรือว่าเห็ดเรื่องนะครับผม
รับบทเป็นคนขายเห็ดค่ะ ทุกคนชอบกิน
เห็ด เห็ด สวัสดีครับผมวันนี้เรากับน้องโทรเฟียนะครับเด็กหาดใหญ่พามาเที่ยวตลาดเห็ดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตลาดเห็ดจะมีทุกเห็ดเลยครับมีตลาดเห็ดแล้วก็มีตลาดผลไม้
ใช
ใน่ตัวใจกลางเมืองของสต๊อกโฮล์มนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามามีเห็ดอะไรบ้างไอ้นี่ก็คือเห็ดคันตะเลนหรือว่าเห็ดเรื่องนะครับผมแล้วก็เป็นเห็ดดำนะครับเห็ดดำ
อ่า
Missa inte chans.
ไอ้นี่เป็นเห็ดดำนี่เพลงมาเนี่ยเพล
Kan du svenska?
งมาเองเลยไม่หุ่นคนไทยเลย
Savatika.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เป็นเห็ดดำนะครับเห็ดดำนี่ราคา
Jag pratar lite svenska
Hur mycket kostar det?
39 tekto.
39.
För en kilo
400.
อ๋อโลละ400นะครับผมตกเป็นประมาณโลละ 1,500 บาทประมาณนะโลละ 1,000 เป็นเห็ดดำนะครับเป็นเห็ดดำแบบนี้เลยนะครับตลาดเห็ดขันยูวัน
Ja.
อันนี้คือเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งครับเห็ดผึ้ง มีมะม่วงมีฮาลอนมีผลไม้
Halva priset kantareller innan vi stänger.
ต่างๆนานา
แต่ว่าทีนี้นะคะเพชรจะบอกก่อนเลยว่า
นั่น
มีเฉพาะวันเสาร์นะคะแล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นตลาดที่ว่าของมือสอง
เศร้า อ๋อ ใช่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 
Ursäkta, du from Thailand?
อ๋อมาไทยเลย
Sabadika.
สวัสดีค่ะ
นั่นคือเห็ดดำเห็ดเรื่องอันนี้คือเห็ดอันนี้มาเห็ดอะไรเนาะ
Dene burçini.
บูชีอ๋อแล้วก็มีลิงฮอนนะภาษาจีนลิงฮอนผลไม้ต่างๆนานาเป็นตลาดเห็ดเลยพี่น้องสุดยอดเลยครับ
ใช่ค่ะ รับบทเป็นคนขายเห็ดค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเห็ดเรื่องเช่นกันนะครับผม
ค่ะเป็นเห็ดเหมือนกันเนาะ
นี่ก็เห็ดเรื่องเห็ด
ยี่สื่อเจ้าไหนก็ได้นะเลือกเอาเองอ๋อ
จะซื้อจำได้ก็เยอะเลยครับมีทางมีไร่เจ้านะครับผมมีไร่เจ้ามาเลย นี่ก็มีถั่วผลไม้
มังโก
มังโก มีมะม่วงนะครับผมมีมะม่วง
Vecka, det är slutsäsong.
มีเห็ดครับตรงนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยว
อืม
เป็นเมือง ใจตรงกลางของเมืองสต๊อกโฮล์มเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
สวยมากสวยมากเมืองสต๊อกโฮล์มแล้วก็มีผลไม้มีเสื้อผ้า
มีดอกไม้เนาะตามฤดูกาล
นี่ก็เป็นตึกตรงนี้ก็สวยมากอยู่ใจกลางเมืองของ สต๊อกโฮล์มนะครับผมเราก็เดินกับน้องโซเฟียสาวใต้นะครับผมเป็นวันนี้
เจ้าไตนากลมหนุ่มเย้ย
สาวใต้วันนี้
เจ้าไตนากลมหนุ่มเย้ย
ใช่ยาคือว่าอีบักแตงโมนะวะ โอ้บักแตงโม
เอ๊ะเอ๊ะ
เออบัก
เอ๊ะ
นี่คือ
อันนี้เขาขายอะไรนี่พี่ออนขายถั่วเหรอ
ค่ายปัวนี่คือเป็นตลาดนะครับผมแล้วก็นี่คือกำลังสวยๆงามๆเลยนี่ก็เป็นที่ค่ายปัวธัญพืช
พวกถั่วพวกอะไรพวกนี้เนาะ
ธัญพืชก็มีครับเป็นธัญพืชมีต่างๆนานาเดี๋ยวเราก็มีต้นไม้แล้วก็มีอย่างมีเห็ดอีกครับเป็นตลาดเห็ดเลยครับเห็ดนี่มีหมาครับเห็ดนี่คือว่า สุดยอดเลยคือนี่ข้างล่างนี่ก็เป็นเห็ดเลยครับ เห็ดเรื่องไปครับเห็ดเรื่องนี่แพงหมา
เฮ็ดในร้อยที่สุดอ่ะน้องเคยกินเฮ็ดนี้นะร้อยมาก
ร้อยร้อยร้อยนี่ร้อยเห็ดดำก็ร้อย เนี่ย
Om du vill, jag kan bära åt dig.
เห็ดเป็นมันแบบเห็ดเรื่องเห็ดดำ เห็ดดำนี่แพงมากครับโลนึงเกือบ2,000นะครับผมโลนึง นี่ก็เป็นเห็ดหนังเป้เลย นั่น นี่ก็เป็นเห็ดหนังเป้เลยครับผม เต็มหมดเห็ดใช่ไหมวันนี้
ใช่
กินเห็ดเล่งดี
อืม
ซึ่งตรงนู้นข้างล่างก็เป็นร้านไทยนะครับผมมีร้านอาหารไทยอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับผม นี่ก็เป็น จุดศูนย์กลางของเมืองสต๊อกโฮล์ม ก็มีพวกเสื้อผ้าก็มีครับเสื้อผ้าคล้ายๆเป็นตลาดนัดครับผมตลาดนัด แต่ส่วนมากจะมีพวกผลไม้กับเห็ดมากว่าเลยเรียกว่าตลาดเห็ด ตลาดผลไม้มีดอกไม้ด้วย เนี่ยแต่มดเดินกี่ครั้งก็มีแต่เห็ดตรงเพครับ ขายดีมาก เยอะเลย คันเตเลนเตเลนเฮ้ย
สวยอ่ะพี่ออนเฮ็ดร้านนี้สวยอ่ะ
ฮะ เย็ดแต่ฟิน
Yeah, jättefin.
นี่เราก็เดินไปเรื่อยกับน้องโซเฟียนะครับซึ่งแล้วก็
ใช่ค่ะใช่โอ้ลายดอกไม้นี่
มีดอกไม้ด้วย
อันนี้สวยมาก
มีดอกไม้ด้วยมีดอกไม้
แต่แพงมากนะเนี่ย
นะ ดอกไม้ก็มีค่ายครับผมมีดอกไม้
แต่ตรงนี้จริงๆนะมันเป็นใจกลางเมืองมากนะพี่อ้อนตรงนี้ก็คือว่าขายพวกของมันนี่ใช่ไหมแต่ถ้าเราเดินลงไปข้างล่างก็จะเป็นพวกช็อปแบรนด์เนมแฟชั่น
ใจกลางเมืองจังเลย ชอบ มันจะถูกว่า
ชายข้างบนก็จะเป็นสวนพวก electricity เป็นพวกเทคโนโลยี
เอ๊ะใช่ใช่ ใช่ใช่ซึ่งในมันดียากเลยตรงนี้คือมันเป็นคล้ายๆเป็นตลาดนัดอะแล้วก็อาทิตย์นึงมี2
ใช่
ครั้งใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
มี3 วันนะ3 วัน แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับผม ตรงนี้ก็เดี๋ยวมาเจอเห็ดลาวครับผมเห็ดอีกฝั่งนึง เห็ดต่างเป้เลยพี่น้องเห็ดต่างเป้เลยนั่น เห็ดแล้วก็มีลิงงอนเนี่ยมีอาหุ่น มีเห็ดเรื่องเห็ดคันอยู่วัดไอ้คันตาเล่น ฟังนกก็เห็ด เห็ดต่างเป้ นี่เลยเรียกว่าตลาดเห็ดครับผมเนี่ย ตลาดเห็ด โอเควันนี้เราก็พามาเที่ยวตลาดเห็ด
ทุกคนชอบกิน
เห็ด เห็ด
กินแล้วเจ็บหัวเม็ด
นะจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นใจให้เรากับนุ่มพังงากับเศร้า
โอเค
หาดใหญ่
หาดใหญ่
นะไม่รู้ว่าเขาว่าคนหาดใหญ่ใหญ่จริงไหมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไปหาเอาเองนะ แต่ว่าก็ไม่รู้นะวันนี้เป็นรายการแหลงใต้ฉับเปรี้ยกับนุ่มใต้กับสาวหาดใหญ่มาทำให้ท่านผู้ชมได้เลกันชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นให้พวกเราด้วย
อ่ะ
ซึ่ง มีช่องทางติดต่อไหมเป็นเบื่อช่อง เฟซบุ๊กหรือว่าเพจอะ
ค่ะมี Facebook เดี๋ยวจะให้พี่อ้นขึ้นให้แล้วกันนะคะก็จะเป็น Facebook แล้วก็ผลงานต่างๆก็จะชื่อโซเฟียกรกฎจิตโสภาค่ะ
ชื่ออะไรอะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหน้าจอตรงนี้เลยติดตามได้เลยครับใครจะอยากติดตามสาวหาดใหญ่ว่าเขาใหญ่จริงไม่ใหญ่ก็ไปติดตามเอาเองนะเพราะไม่รู้นะโอเควันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ